ได้มึงคราวนี้เอาจริงนะ นะสองจบ
มันมันยังไม่นั่นเท่าไหร่
รู้แล้วมันครั้งมึงเพิ่งมาแค่ครั้งแรกนี่ครั้งที่สอง จุดตู้มาหนึ่งดอกเดี๋ยวกูจัดการให้ ง่ายๆคราวนี้กูเอาจริง รู้ไหม อะไร เวน เดี๋ยวมึงเจอไอ้ผี อืม ไม่ต้องทูบแล้วไหน เฮ้ย เอ้ย อืม อืม สบายมึงนะ ก็ครั้งแรกกูให้โอกาสไปแล้วไง มึงจะออกไม่ออก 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 เฮ้ย อืม มึงจะออกไม่ออกไอ้ผี เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย อืม เสียงร้อง ชอบเสียงร้องมาก ร้องดังๆให้นรกได้ยินนี่ร้องดังๆเนี่ยนรกอยู่ข้างๆเนี่ยเอ้ย เออ อืม อืม เฮ้ย เอา อืม เดี๋ยว เฮ้ยโอ้ร้องลักขะหาวุฒังเฮ้ยลักขะหาวุฒังลักขะหาวุฒังลักขะยกขาขึ้นมาโอเคปะอืมเดี๋ยวเจอมึงเฮ้ยแน่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะลุกขึ้นมาดูพี่
อ่ะสติค่ะ
ยัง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 ไม่จบเออรอก่อนสองแป๊บนึงยังยังไม่จบไอ้เหี้ย พรุ่งนี้แม่งหลบไอ้เฮ้ย ร้อนเอาเอาน้ำเอาน้ำไล่ก่อนนิดนึง ให้เขาพักก่อน กู เอาเปิดมาเลยโอเค โอเค อ่ะค่อยๆลงมากินน้ำหน่อยนะ เอ
Welcome to Thailand.
อ
You okay?
มาเรายังยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ โอ้ก็ปล่อยเขาก่อนยังไม่จบแหมมึงไม่ไม่แหมทำ มึงมึงโดนแน่นอนมึงไม่ออกเนี่ย กูบอกให้ อืม
รับไม่ได้แล้วค่ะรับ รับไม่ได้แล้วเออ Welcome to Thailand โอเคอ่ะเหยียบเข้าไปครับท่านท่านทั้งหมดเลย
เอาใหม่นะอ่ามา กินไปครึ่งขวด ครึ่งขวดนะครึ่งขวด
กินนะจ๊ะ อ่า
แล้วไล่ออกก่อน
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเปิดใหม่ๆเลย
ใจเย็น โอเค โดนมานานมันจะแบบใจร้อน ทีเดียว มันก็ลำบากอ่ะเอาไปอันนี้ วันนี้เหมาแท็กซี่มาเหมือนเดิม
ไม่ต้องมากับหลานเอารถมาเอง
อ๋อหลานมาอยู่ข้างนอก
นั่งอยู่ข้างใน
เอาอยู่ข้างในเหรอไหนหลานวะ อ๋อหลานอ๋อหลานตกใจทำหน้ากูว่าแล้วทำไมมันทำหน้าเหมือนสงสัย
เข้ามานั่งใกล้ๆก็ได้เข้ามานั่งใกล้
นะ มามาดูใกล้ๆได้แหม เนาะ สบายสบายไว้ผีไอ้ห่ามึงก็วัดดวงกันนะ ถ้าเกิดร่างไม่มาร่างเข็ดมึงยังได้อยู่ต่อ แต่นี่ร่างไม่เข็ดมึงคงไม่ได้ไปต่อรู้ไหมไอ้ผีฮะ เฮ้ยออกมาเฮ้ย ทำไมมึงจะต้องการอะไรเราบอกหลานเฮ้ยเดี๋ยวหลานก็ทำให้มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไร มึงมานั่งข้างๆนี่ คนเสื้อดำหล่อๆนี่พี่หนวดเนี่ย ฮะ มึงจะเอาอะไรมึงบอกหลานนี่ว่าหลานเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้เฮอ มึงมาจากไสใครส่งมึงมา ฮะ ไอ้ผี หืม ว่ามา ถ่ายได้นะคลิปแบบไม่ว่าเอ้ย ยังไงมึง พูดมา มึงร้องอย่างเดียวมึงรู้ได้ไง ยังไง ฮะ เฮ้ยคุยก่อนดิคุยกันก่อน
เขาบังคับให้มา
ใครบังคับมา เนี่ยกู กูก็ไม่อยากจะรู้หรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นคดีความอีกไอ้สัตว์เพิ่งโดนไอ้เฮ้ย เอ้ยอีเวน อืม แล้วทำไมมันถึงไม่ไปล่ะ เฮ้ยผี
บังคับอยู่
ไปเถอะหลุดไปได้แล้วไอ้ห่าไอ้ผีมึงไปเลย มึงไม่ต้องมาอยู่แล้วมึงรู้ป่ะออกไป ออกไปเลยเนี่ยอืม ข่าวดีมึงต้องไปแล้วรู้ป่ะไอ้ผี ออกไปเลย ออกไป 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 ไป ออกไปเลย ออกไปซะไอ้ผี เฮ้ย ไปเลย ออกไปเลยมึง มึงร้องอย่างเดียวแล้วมึงจะได้อะไรล่ะกูก็บอกให้มึงออกมึงก็ต้องออกสิฮะ รู้ป่ะ
บังคับอยู่
ก็กูบังคับให้มึงไปเนี่ยบังคับให้มึงมาเนี่ยกูบังคับให้มึงไปรู้ป่ะ ไปไหม ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย รู้ป่ะ เฮ้ย ออกไป เฮ้ย อืม มึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชายวะฮะ เป็นผีผู้หญิงผู้ชาย เฮ้ย
พี่ผู้ชาย
ตายนานยัง
นานแล้ว
มึงไปได้แล้วเออ รู้ป่ะ มึงไม่ต้องกลัวนรกไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่เลี้ยงมึงหรอกตอนเนี้ย ไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่บังคับมึงหรอก ตกนรกยังมีวันขึ้นนี่เหี้ยติดคุกยังมีวันออกอยู่แบบนี้มันมีทางพ้นทุกข์เลย มึงก็ทุกข์อยู่อย่างเงี้ย ออกไปจากร่างกายเขาซะนะอีห่า น้ำที่กินไปเนี่ยมึงก็ออกมาตามทวารแค่นั้นเองแต่ขี้จะเยี่ยวอะไรต่างๆก็ออกมาตรงนั้น รู้ไหมผี ออกไป ออกไปเลย ออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วตรงอื่นไม่อยู่ด้วยไอ้เหี้ยอยู่หัวไอ้สัตว์ ออกไปเลย ดูไหมผี หลุดออกไปเลย ออกไป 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 เฮ้ย อืม เออ เออโอ้โหเสียงเสียงคำรามเหลือเกิน เฮ้ย ไอ้อาบน้ำองค์มาลงหรือไงคนนี้ผมไม่ใช่คนละคนเฮ้ย ออกไปเลย ออกไป หลุดไปเลย ออกไป ออกไปไอ้ผีออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไป ไป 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 ไปไปเดี๋ยวนะ กดไว้ เฮ้ย ออกมา ออกมากูเจ็บมืออีกออกมา ออกมา ไป ไป ไปยายหมอผีซะไป เฮ้ยไอ้เหี้ย เย็ดเป็ด หาเดี๋ยวก่อน นี่เพิ่งยกสองเรารอให้เขาพักแป๊บหนึ่ง มันต้องมีถึงสามยก หลานทำหน้ามันสงสัยอะเนาะแล้วแล้วพ่อแล้วแล้วแล้วลูกเขาไม่มาเหรอ
อ่าพอดีว่าแม่เขาไปทำงานนะคะไม่มีใครว่าง
อ๋อ อ๋อทำงานอะไรแม่ทำงานอะไร
ทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งเขมร โอเคบอลเนอะ
ใช่ค่ะ
โอเคแถวนั้นไม่มีอะไรละบอลอรัญญประเทศถิ่นเก่ากู เมื่อก่อนกูโดนลูกน้องกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจ้างจ้างกูไปขนแรงงานในเขมรดีกูไม่ติดคุกไอ้สัตว์กูไม่ได้ขนนะ ไอ้เหี้ยกูส้นตีนให้กูเจ็ดพันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแต่กูก็ไม่ขนหรอก นี่ฮะ มันคงไม่ได้เป็นอาจารย์อะ ติดคุกไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยจริงๆ สมัยนั้นหาช่องทางรวยอยู่ <laughs> ไปเวน แก้วฟุ้งฟิงน่ารัก ไม่ควรใส่น้ำร้อนอุณหภูมิสูงจัดเพื่อป้องกันแรงดันจนอาจเกิดการไหลซึมของน้ำขณะเปิดฝาโอ้โหไม่มีเตือนไว้ด้วย โอ้ย ดูไว้นะครับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะแชร์ด้วยไม่ใช่ดูแต่ตายอ่ะเพจก็โดนปิดกั้นอยู่กูต้องหนีไป TikTok เลยเห็นไหมเนี่ย อีแห่ เออมันน่าจะไลฟ์ TikTok ควบไปด้วยเนาะน่าจะดีเลยดูเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถหน้า
ไม่ได้เครื่องบินแรง
นะ
ไม่ได้รุนแรง
ผมไม่ได้เออไม่ได้หรอก เนาะ อาจจะไลฟ์ตอนพูดอะแต่เวลาเวลานี่เสร็จเราปั๊บแบบคนไลฟ์มันต้องแพนกล้องไปทางนู้น เออ โอ้วิญญาณยังเข้าร่างอยู่ใจเย็นพวกนี้มันใจร้อนไม่ได้นะไอ้หนูบอกแม่เขาเขาอยู่มานานเขาโดนทำใส่ด้วย แค่นั้นเองงานยังไม่จบ ค่าแรงค่าจ้างรับมาแล้วใช่ป่ะล่ะเหมือนผีมันได้สินบนมาแล้ว บางทีคนสงสัยเอ๊ะทำไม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 โอ้ยเฮียสู้กับพวกนี้นะ อืม มันไม่ใช่ผีเข้านะถ้าผีเข้าง่าย ผีเข้าโอเคแต่ถ้าเกิดผีเข้าแล้วอยู่นาน สามสี่ปีห้าปีเนี่ยยาก แต่ถ้าผีเข้าแล้วปุ๊บไล่มันก็ออกแค่นั้นเอง แต่พวกนี้มันไม่ใช่ใครแม่งก็ทำได้ใครก็ไล่ได้ไอ้เหี้ยกูเนี่ยแบบเนี้ยบอกอาบน้ำเกลือแล้วจะหายไหมค่อยแดกเข้าไปเลยไอ้เหี้ยน้ำเกลือเนี่ยให้ไตวายไปเลยก็ไม่หาย จริงนอกจากมันจะยอม คนไปดูคลิปไงบอกอาบน้ำเกลือใช่ไหมเขาบอกให้อาบเกลือใช่ไหม หาย โคตรอาบเลยมึง เออมันก็อยู่แหละเนี่ย อาบน้ำเกลือ มันใช้ได้ในบางกรณีแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมด อะไร
ไม่ไปลำ
มึงจะไปไม่ไป ฮะอย่าลีลา ออกเลย ไอ้เคยกไอ้เคยกขามา เออมาเคมึง โอ้ย เออ ไป ไปเลย ไป ไป อืม ไป ลำนักไอ้เหี้ย ลำนัก ไปเลย หลุดไปเลยมึงกลัวกูหรือมึงกลัวหมอผี เอาไอ้เหี้ยกูก็หมอผีนี่หว่าไอ้สัตว์มึงกลัวกูหรือมึงกลัวไอ้คนที่จ้างมาฮะ ไอ้เวร กูไอ้พักยกก่อนเนี่ย ไปเลย สั่นสั่นปากสั่นไอ้สัตว์ไอ้ โอ้ไม่ได้ต้องพูดเพราะๆหน่อย เฮ้ย ออกไป เฮ้ย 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 ออกไป ยอมยัง ฮะ ไอ้ผี มึงยอมยัง หืม ยอมยัง ไอ้นี่นั่งคุยคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยคิวต่อไปมึงดูดิไอ้สัตว์คิวคุยคนเดียวแล้วมึง ไอ้สัตว์ คนแต่ละคน คุย อียุ้ยมึงไปคุยเพื่อนเขาหน่อยดิไอ้สัตว์น่าจะพวกเดียวกับมึงไอ้ ไอ้ผี ออกไปเลยมึงไอ้ห่าทะลวงออกไป อยู่ไม่ได้หรอกเงี้ย ยอมยัง เฮ้ย เอาก็บอกมึงจะทนหรือมึงจะยอม ถ้ามึงทนมึงก็ทนให้ได้ มานี่ยังไงก็ทรมาน ไอ้หนูมาจนกว่าจะหายนะรู้ป่ะเอาให้มันเข็ดแล้วแต่มึงนะมึงจะไปที่อื่นก็ได้กูไม่ได้ว่าเพราะสักแก้วมันไกลมึงหาที่อื่นก็ได้ เฮ้ย
ไปมาหลายที่แล้วอะ
อ๋อหลายที่แล้วก็บอกโอ้ไอ้เหี้ยมึงปิดปิดเสียงก่อน เฮ้ย ไป ไปเลย ที่อื่น ไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอสัตว์ มันดื้อไง กินจนเคยชิน ไป หลุดไป ไปเลย ออกไปซะไอ้ทางมีให้ออกก็ออกไป ไอ้ธาตุน้ำที่แดกเข้าไปเนี่ยไอ้สัตว์ตามรูทวารเนี่ยมึงออกไป มึงจะบอกว่าไอ้เหี้ยออกไม่ได้มึง ไลฟ์สดก็บอกกูพูดไม่เพราะไอ้คือว่าจะพูดกับผีไม่เพราะได้ไงให้พูดเพราะๆเหรอพูดเพราะๆมันจะออกเหรอ ขนาดพูดดีๆยังไม่ยอมเลยผีอ่ะ เฮ้ย ปล่อยก่อนเขานิดนึงใจเย็น อันนี้ก็ทรมานตายคนธรรมดานี่น่าจะทรมาน โอ้คิดถึงเล่มเก่าเว้ยเอาเล่มเก่ามั่งสลับกัน ปั๊บ ของเล่นเยอะ มามึงโอ้โห เอามาขึ้นมา นี่ original มึงเจอเน่าแน่มึงเน่าเน่า เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ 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 ว่าไงจ๊ะ อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม ออกไม่ออก หืม
ทางโน้นบังคับอยู่
อืมก็กูบังคับให้มึงออกเหมือนกันทางนู้นบังคับให้มึงอยู่แต่ทางนี้ก็บังคับให้มึงไป ให้มึงเลือกเอาว่ามึงเอาทางไหน โดนบังคับทั้งคู่ รู้ไหม ไป มึงจะมาทางไหนล่ะทางนั้นก็บังคับมึงกูก็บังคับมึง มึงจะเอายังไงไอ้ผี มีเจ้าหน้าที่มารอรับอยู่แล้วออกไปมึงก็ไปกับเขาแค่นั้นเอง ออกจากร่างแล้วพึบเลย ไม่ทรมานนิดเดียว ไม่ต้องถูกบังคับยังไง ตัดสินใจ ตัดสินใจ ทางนั้นก็บังคับมึงกูก็บังคับมึงเหมือนกันแหละให้มึงออกเอาไง ฮะ เฮ้ย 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 มึงตัดสินใจได้หรือยังไอ้วิญญาณผู้ชายที่ตายมานานแล้ว มึงชื่ออะไรวะ วิญญาณมึงชื่อวิญญาณอะไรผู้ชายเนี่ย มึงบอกชื่อแท้กูมาเดี๋ยวกูจะได้บอกถูก ชื่ออะไร กูจะได้บอกกล่าวเขาถูก มึงชื่ออะไร
เฮ้ยชื่อไอ้สิง
ชื่อไอ้สิงห์โอ้ไอ้นรสิงห์ไอ้สัตว์ ไอ้สิงห์ มึงจะไปหรือยังไอ้สิงห์ อันนี้ชื่อวิญญาณนะครับที่ตายห่าไปนะครับไม่ต้องมาฟ้องมันนะไอ้เหี้ยไอ้เย็ดเป็ดเดี๋ยวคนชื่อสิงห์ฟ้องกูอีกไอ้ชิบหายอันนี้คือวิญญาณที่ตายไปนานแล้วผู้ชาย ไอ้สิงห์ มึงออกไปได้แล้ว รู้ไหม มึงไปกับเจ้าหน้าที่หน้าตาแปลกๆอ่ะที่เขามารอรับอยู่เนี่ยออกจากร่างไปเลยไอ้สิงห์ ดวงวิญญาณตรงนี้ชื่อนายสิงห์ตายมานานแล้ว มึงเป็นคนสระแก้วไหม
ไม่ใช่
คนที่ไหน มึงคนที่ไหน
อยู่ประจวบ
ไปเฮียอยู่ประจวบ มึงเป็นอะไรตาย
ตายโหง
ตายโหง ก็กูรู้ว่าตายโหงอ่ะมึงดู
รถชน
รถชนตายไอ้สิงห์รถชนตายอยู่ประจวบ มึงอยากได้อะไรไหมถ้าเกิดมึงออกไปแล้วเนี่ยให้ร่างเขาทำอะไรให้เอาไหม มึงอยากได้อะไรไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์ มึงอยากได้อะไร
ทำบุญ
บุญ
บุญทำบุญให้หน่อย
เอาอะไรบ้างล่ะ เอาแต่บุญอย่างเดียว
ถวายสังฆทานให้หน่อย
สังฆทานแล้วอะไรอีก บุญ
เอาอะไรเลย
ข้าวปลาอาหารเอาไหม
เอาหิว
หิว แดกเหล้าไหม
กิน
ถ้ากินแล้วไปไหม
ไป
อ่าไอสัตว์เหล้ามาไอ้เหี้ยนี่แหละกูต้องเหล้าอย่างเดียวมาไอ้ยักษ์เปิดมาถ้ามึงแดกเหล้ากูมึงติดสินบนกูแล้วหมอผีเลี้ยงมึงกูก็เลี้ยงมึงเช่นกันไอสัตว์เต็มเต็มหนึ่งแก้ว
นั่นแหละ
ไอ้ยักษ์
แก้ว
มึงได้กินแน่ไอ้สิง นี่คือวิญญาณชื่อนายสิงครับ เขาไม่เคยกินแต่ว่าก่อนที่เขาจะใช้งานมาเนี่ยเขาจัดเครื่องเส้นแต่รับรองไม่ได้แดกเหมือนกูแน่นอน เพราะมึงได้แดกผ่านร่างจับลุกขึ้นมาแดกเหล้ามาไอ้สิง
Welcome to Thailand
เร็ว ลุกขึ้นมา
ไปเดิม
เออ เดิมอ่ะโอเคนี่ไอ้สิง มึงต้องไปนะไอ้สิง กินของกูมึงไปโอ้โห โอ้โหจับเขาจับเองเออเออไอ้สิง เออไงสิงโอ้โหหิวโหยหิวโหยเป็นไงชื่นใจไหมไอ้สิง
เอาอีกไหม
เอาอีกสักหน่อยไหมไอ้สิง
เอา
โอ้โหเอาอีก
โอ้ ย
ญาติมึงแดกเหล้าไหมวะเฮ้ย ไม่เคยกินเออ มึงต้องไปนะมึงแดกสินบนกูแล้วอันนี้คือสินบน
ขอยาเส้นด้วย
ยาเส้นด้วยโอ้โหไอ้สัตว์ขอใหญ่เลยบุหรี่ได้ไหม
บ้า
เออบุหรี่เดี๋ยวกูล่อกัญชาแรกไหนไอ้เหี้ยเอาไปยาเส้นด้วยเอามาเอาบุหรี่มาเว้ยไอ้เคเว้ยมีป่ะ
โอ้ยยา
ยา อันนี้อันนี้สินมึงติดสินบนกูแล้วนะอ่ะมึงเอาแก้วนึงก่อนแล้วกินยาเส้น
เอากินแก้วก่อน
เอา อ่ะไอ้เคเอาไปยาเส้นให้มันหน่อยไว้เคไว้เคบอกไอ้เหี้ยของกูก็อุตส่าห์ถนอมดูดอยู่ ไอ้เหี้ยเป็ดตังไม่ค่อยจะมีจะซื้อด้วยไอ้เหี้ยตัดหญ้าแม่งกูสาไอ้เหี้ยเอาเงินตัดหญ้าเอ้ยโอ้โหโอ้โหรอไฟดูดต้องหน่อยหนึ่งไอ้เค เอาไป เอามึงไอ้สิง ย่ามึงดูดบุหรี่ไหม อ่ามึงถ่ายใกล้ๆให้พ่อมึงดูย่ามึงไม่ดูดบุหรี่ด้วยมึงดูจมูกเนี่ย โอ้โห ไอ้สิง อันเนี้ย คือสินบนที่กูให้มึงมึงต้องออก ไม่ติดค้างกับหมอผีแล้ว มึงไปไอ้สิง ประจวบคีรีขันธ์ บ้านเกิดมึงตอนยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ เออ ไง เอาสังฆทาน ไปนะมึง ไปไหมไอ้สิง
หลุดพ้นแล้ว
หลุดพ้นแล้วนะเออคือบางทีบางอย่างนะมันต้องใช้สมองในการแก้นะทุกอย่างมันติดสินบนมากูก็ติดสินบนกลับก็แค่นั้นเองไม่โกงไอ้เหี้ยมันต้องใช้สติปัญญาในการไล่ผีไอ้เหี้ยบางคนแม่งอ่านแต่ตำราเนี่ยก็ควายอย่างนั้นน่ะไม่มีทางดังเท่ากูหรอกไอ้เหี้ย กูใช้เวลาสร้างสำนักมาสองปีเนี่ยกูเจ๋งมาเลยแค่เนี้ย เพราะอะไรเพราะความฉลาดกูไงไอ้เหี้ยกูต้องมั่นใจทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นที่มั่นใจของเราใช่ไหมไม่งั้นมึงมาหากูเนี่ยกูบอกกูไม่รู้รักษาหายไหมเนี่ยมึงทำไงจิตใจมึงเสียแล้วเหี้ยแม่ง เหมือนมึงผ่าตัดน่ะไอ้เหี้ยเป็นมะเร็งเนี่ยหมอหนูจะหายไหมไอ้สัตว์ตาย อย่างเงี้ยมึงจะมาเปล่าไอ้เหี้ยคนไข้บอกโอ้โหไอ้เหี้ยหมอบอกตายไม่รอด มึงต้องบอกว่าโอ้ไม่ต้องกลัวกูเก่งเดี๋ยวมั่นใจได้หายเป็นไงไอ้เหี้ยกำลังใจมาเต็มทุกป่ะ เนี่ยแหละคือกูไอ้เหี้ยใช่ไหมไอ้สิง มึงต้องออก มึงดูดบุหรี่เอาอีกสักแก้วไหม พอแล้วนะ หลุดพ้นไหม ไปกับเขามันมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขามารอรับอยู่แล้ว นะเดี๋ยวมึงจะเห็นเขามารับอ่ะได้เวลาเดี๋ยวเขามารับมึงไปกับเขารู้ป่ะ ในบางอย่างกูเห็นแต่พวกมึงไม่เห็นกันใช่ไหมล่ะเออเอา กูจำเป็นต้องโชว์ไหมไอ้เหี้ยบางคนแบบไอ้เหี้ยแบบ เหมือนเหมือนจะเหมือนกูอ่ะไอ้เหี้ยแบบทำได้อ่ะไอ้เหี้ยกูงงมันทำอะไรได้วะเนี่ย เออไอ้สิงห์ นะ เออเอา กูทำไม่ได้เดี๋ยวกูทำเลยกูคิดเป็นช็อตเอา มันไม่มีในแบบตำราหรอกไอ้เหี้ยตำรามันเขียนอะไรมึงจะแสดงวิธีทำไหมล่ะวิธีทำกับกดเครื่องคิดเลขมึงเลือกอะไรใช่ไหมพี่มี่ ตอนเรียนอ่ะมึงเอากระดาษมาไอ้เหี้ยทดเลขที่อะไรต่างๆชีวิตจริงที่อะไรเครื่องคิดเลขไอ้ไอ้ยักษ์ที่เคบุรี
พอแล้ว
พอแล้วอ่าโอเคพอแล้ว อ่าเขาจะไปแล้วเอาจับไว้
กราบลาอาจารย์นะ
จ้า
ผมไปแล้วนะคะ
ไปเลย ไปเถิด เออไปเลยไอ้สิงห์ กูต้องรู้ชื่อแท้ ไปไปเลียนแบบกูได้นะไอ้คนที่เป็นหมอผีอ่ะที่กูบอกอะนะ ในบางอย่างที่อยากจะมาเป็นนะถ้ามึงดูกูเป็นไอดอลนะ ในวันหนึ่งที่กูตายลงไปเนี่ยไอ้สิ่งพวกเนี้ยกูถ่ายทอดทาง
วันน้ำเลยจ้ะ
ทางนี้เอาน้ำหน่อย
ยังไงข้างๆไง
ก็น่ากินอยู่หรอกกินเหล้าไปสองสองเป๊กหลานทำหน้าตาเหมือนหมาสงสัยเลยดูหน้าหลานเลยดิไอ้เหี้ยหลานบอกเฮ้ย เด็กยุคใหม่ใช่ไหม ยุคใหม่ยายกูบ้าหรือเปล่า ทำหน้าหมาสงสัยเลยไอ้เหี้ยสาแก้วอลัน ตาพญาแถบนั้นมันเยอะแซอเนี่ย มันมีวัดที่กูไปนอนเนี่ยพวกแม่งผ่าท้องกับเด็กไปเลยนะแล้ววิญญาณเนี่ยก็อยู่หน้าวัดร้องละร้องหาลูกตัวเองเขาเล่นกันแรงไสยศาสตร์อะแถบๆนั้น เออไปนะ ฮึบ โอเคมาดูก่อนจะนิ่งนะรู้ป่ะนะเอาเถอะนะไอ้นรสิงห์มันคงจะไปแล้วแหละ ล่อไปสามแก้วจะมึนๆนิดนึงไอ้สองเนาะ
สอง
ดีนะกูไม่ค่อยอยากให้กินเยอะเหมือนแบงค์เลสเตอร์ไอ้เหี้ย กลัว ยุ้ยมึงดูสัญญาด้วยนะว่าเวลาตายไปก็มารับผิดชอบเขาติ๊กให้ถูกนะไอ้สัตว์ โอ้โหเอาค่อยๆปรับเอานะ ถ้าจะองค์มาลงแรงต่างก็แล้วแต่เลยทีนี้ เออเอาเอาไป
ให้เขาลงเลยค่ะ
ได้ลงได้เลย ถ้าองค์ลงก็ลงเลย กู ถ้าเขาลงเขาก็ลงได้เลยนะเออไอสิ่งไม่ดีออกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาปกปักรักษาเด้อนะ เอา
ขอเชิญลงนะคะ
ได้เลยอย่ากั้น เนี่ยเห็นป่ะในดวงตากูเนี่ยบางทีกูโชว์ความเก่งกูเนี่ยว่าเอ้ยบางทีคนอื่นมันมองก็ได้แค่มองแต่กูเก่งไง ใช่ป่ะใช่ไหมเอาลงไหม เอาเอา เอา ลงมาเลยลงมาให้เต็มเลย เออ เฮ้ย ลงมา สร้างความมั่นใจให้กับพวกเราที่มารักษา <laughs> ไอ้เหี้ย
กราบพระอาจารย์
จ้าไปไปนะ ไม่ใช่หายแล้วหายลับเลยนะไอ้เหี้ยหลายคนที่กูรักษามาเป็นหมื่นๆคนเนี่ยหายลับ กับตาเขากีบเมฆ หายแล้วก็หายเลยเพราะอะไรกูคือหมอผี มีอยู่สองแบบคือ ระลึกถึงกับ คิดถึงแต่ไม่มาระลึกถึงแล้วมากับเนรคุณไปเลย เอาไป ค่อยๆนะปรับร่างนิดนึงหลายปีแล้วนะ มันจะได้ดีขึ้น มั่นใจในตัวครูพอแล้ว
เดี๋ยวจะกลับมาหาอาจารย์อีก
ได้มาหากันนะสระแก้วแค่ปากซอย กูวิ่งบ่อยไอ้เหี้ยสระแก้วอ่ะ แต่แปลกนะอยู่ปราจีนสระแก้วกูไม่เคยได้เมียโซนนั้นเลย นครนายกปราจีนสระแก้วกูไม่เคยได้เมียใกล้ราชบุรียังไม่เคยได้เมียราชบุรีเลย มีเมียเยอะมากเลยแต่ไม่เคยได้เมียประจำถิ่น <laughs> แปลกดิ
อันนี้ถ้าเกิดเขาจะลงให้เขาลงได้เลยนะ
ลงได้เลยปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเขาเลยนะถ้าเกิดสมมติองค์เราจะลงปล่อยไม่ต้องกั้นให้เขาบอกมาปกปักรักษานะไม่ใช่เรื่องเลวร้าย นะโอเคไปอาบน้ำมนต์นะล้างสิ่งชั่วร้ายออกไปนะเออให้กินกินให้หมดไป โอ้โหไอ้เหี้ยเคสแรกกูก็ ไอ้นี่แล้ว เบอร์สามอ่าไอ้ไก่ไปดูโรงทานดูอะไรก่อนกูไปเยี่ยวแป๊บเดี๋ยวกูไปเอา